สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นสูตร เด่นร้อยสิบบน แบบตัวเดียวนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดิมนี้ที่ผมจะมาลงไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ อ่ะซึ่งในส่วนนี้ผมทำสถิติย้อนหลังไว้เริ่มตั้งแต่งวดนี้ครับงวดเดียวสองเจ็ดสองซึ่งในงวดแรกนะครับ ผลคำนวณที่ได้คือเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับซึ่งมันเข้านะครับที่หลักสิบนะครับอ่ะซึ่งจะมีมาที่ ร้อยกับสิบนั่นครับอ่ะ ต่อมางวดที่สองครับได้เลขเจ็ดครับเจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับสองงวดติดเลยนะครับต่อมางวดที่สามได้ ได้เลขหกนะครับงวดที่สามซึ่งมันเข้าที่หลักร้อยนะครับ อ่าซึ่งสูตรอันนี้นะครับมันจะดินอยู่ที่ร้อยกับสิบนะครับอ่า งวดที่สี่ครับได้เลขสามซึ่งมันเข้าที่หลักสิบครับ เลขสามตรงนี้นะครับ สี่งวดติดเลยครับ อ่าซึ่งสูตรจะมีมาแบบนี้นะครับ อ่าเป็นสูตรเด่นร้อยสิบตัวเดียวนะครับ ก็จะเด่นอยู่ระหว่างหลักร้อยไม่ก็หลักสิบนะครับอ่าซึ่งเด่นที่สองตำแหน่งนะครับ ส่วนวิธีการคำนวณสูตรนะครับอันนี้นะครับคำนวณยังไงอ่ะครับท่านผู้ชมที่สนใจสูตรอันนี้นะครับก็ลองอ่าคำนวณดูนะครับอ่าเริ่มกันที่งวดนี้งวดเดียวสองเจ็ดสองครับใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักอ่าร้อยบนบวกกันสี่ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ สองบวกด้วยหกเท่ากับแปด แปดบวกด้วยเก้านะครับเท่าสิบเจ็ดเห็นไหมครับในงวดแรกนะครับตัวเด่นที่ได้นะครับร้อยสิบคือเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ เลขที่ออกจากเก้าศูนย์สามคือสองเจ็ดสองครับ นี่ครับ เลขเจ็ดตัวนี้นะครับมันเข้าที่หลักสิบในงวดแรกนะครับ นี่ครับจะมีมาแบบนี้นะครับ ต่อมาในงวดที่สองครับได้เลขเจ็ดจริงไหมนะครับที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้นะครับซึ่งมันเข้าที่หลักสิบสองงวดติดเลยนะครับเลขเจ็ดตรงนี้นะครับวิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกด้วยหลัก ร้อยบนสามสี่ครั้งนะครับ หลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับซึ่งจะไม่มีเลขคงที่ครับสองบวกด้วยแปดครับเท่าสิบ สิบบวกด้วยเจ็ดครับสิบเจ็ดนะครับอ่าเห็นไหมครับได้ ได้เลขเจ็ดครับในงวดที่สองคือออกแปดเจ็ดสองครับ เลขเจ็ดตรงนี้มันเข้าที่หลักสิบนะครับสองงวดติดเลยนะครับ งวดต่อมาครับ อ่างวดที่สามนะครับงวดที่สามที่ทำได้นะครับคือเลขหกครับหกตัวนี้มันเข้าที่หลักร้อยนะครับ อ่าออกหกศูนย์ห้าในงวดนั้นครับอ่าได้เลขหกจริงไหมวิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลัก อ่าร้อยนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งครับ สี่บวกด้วยสองเท่ากับหก หกบวกด้วยเจ็ดครับสิบสาม สิบสามบวกด้วยสามสิบหกได้เลขหกครับ ออกหกศูนย์ห้า หกมาที่หลักร้อยนะครับ สามงวดติด ต่อมาครับงวดที่สี่ครับ งวดที่สี่ได้เลขสามครับออกห้าสามศูนย์นะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับหลักร้อยบนบวกกันสี่ครั้งนะครับ หลักสิบบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งครับแปดบวกด้วยสี่ครับสิบสอง สิบสองบวกด้วยหนึ่งเท่ากับสิบสามได้เลขสามตัวเดียวครับ เลขที่ออกคือห้าสามศูนย์นะครับ ซึ่งเข้าที่หลักสิบนะครับ ออกห้าสามศูนย์ สี่งวดติด สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเด่นร้อยสิบ ตัวเดียวนะครับก็เป็นสูตรที่เดินมาแล้วนะครับสี่งวดนะครับ งวดที่ห้านะครับอ่ะงวดที่ห้านะครับ ความน่าจะเป็นในงวดนี้นะครับ อ่ะจะเป็นเลขตัวไหนอ่ะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งหลัก ร้อยบนบวกกันสี่ครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งครับ สองบวกด้วยสามเท่ากับห้า ห้าบวกด้วยหกครับเท่ากับสิบเอ็ดอ่าได้เลขหนึ่งในงวดนี้นะครับ เด่นตัวเดียวนะครับในงวดนี้คือเลขหนึ่งครับ อ่ะท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับเลขหนึ่งในงวดนี้นะครับจะมีมาให้เห็นอีกไหมนะครับจากสูตรเดินดีอันนี้นะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับจะเด่นอยู่ระหว่างร้อยกับสิบนะครับซึ่งจะมีมาอยู่แค่นี้นะครับ อ่ะและในคลิปนี้นะครับผมก็จะ อ่ะจับคู่นะครับ สองตัวบนนะครับ เด่นตัวเดียวในงวดนี้นะครับ จากสูตรเดินดีนะครับ คือเลขหนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่งครับ ส่วน หน่วยบนในงวดนี้นะครับได้ห้ากับเจ็ดครับอ่าหลักหน่วยในงวดนี้นะครับเด่นที่ห้ากับเจ็ดสูตรนี้เป็นสูตรเดินดีนะครับที่เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับงวดนี้ก็คาดว่าน่าจะมีมาอีกนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวในงวดนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็จับ คู่เด่นนะครับก็จะได้หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดจะมีอยู่แค่นี้นะครับหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดครับ อ่าจะเปลี่ยนไปได้ไหมนะครับในงวดนี้นะครับที่สองคู่นี้เป็นคู่ที่เด่นสุดเลยนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนตัวรองนะครับก็จะเป็น ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับ งวดนี้นะครับ อ่าเลขเด่นบนสามตัวนะครับ ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับคือสูตรนี้นะครับ ได้ศูนย์ หนึ่ง สองก็เด่นทั้งสามตัวเลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ก็ คาดว่าน่าจะมีมาอีกนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับในงวดนี้นะครับเด่นสุดเลยก็จะเป็นตัวนี้เลขหนึ่งนะครับซึ่งมันชนกันเยอะนะครับ อ่าอันนี้คือตัวรองนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ อ่าซึ่งในงวดนี้นะครับ เลขหนึ่งตรงนี้นะครับซึ่งเด่นอยู่ที่หลักสิบนะครับ อ่าซึ่งผมมีสูตรหลักสิบบนนะครับที่ได้เลขหนึ่งด้วยครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็อ่าเลขหนึ่งตรงนี้จะเด่นอยู่ที่หลักสิบนั่นครับ อ่าส่วนหลักหน่วยบนในงวดนี้ครับก็จะเด่นอยู่ที่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเป็นเลขเด่นหลักหน่วยในงวดนี้นะครับเด่นสุดก็จะเด่นอยู่แค่นี้ห้ากับเจ็ดนะครับ จากสูตรที่ได้นะครับ ส่วนสามตัวในงวดนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่ะสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ แปด หนึ่ง ห้านะครับ ส่วนอ่าเลขวิ่งนะครับ สองตัวนะครับ คือสี่กับห้านะครับ นี่ครับสูตรนี้นะครับสี่กับห้านะครับ วิ่งบนสองตัวนะครับ เด่นที่สี่กับห้าครับอ่าสี่กับห้า นะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับในงวดนี้นะครับ อ่ะท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับอ่ะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะคิดเห็นอย่างไรกับ สูตรนี้เม้นบอกกันได้นะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ